สวัสดีค่ะพบกับช่อง Buabucha Hahay นะคะ ตอนนี้หนูอยู่ในเกม Roblox ค่ะ หนูจะเข้าไปในเกม ZOOOO <laughs> มันแบบ ZOOOO นะคะ เป็นรูปแมวและหมาชิบะ เราลองเข้าไปเลยค่ะ เกม ZOOOO เฮ้ยตลกเสียงตัวเอง chapter 1ไปด้วย รอคนก่อน รอแป๊บหนึ่ง เราตัวใหญ่บังหน้าจอเขาน่ะ เต็มหรือยัง อ้าว มาแล้ว ยังไงอะ 1อ้าว 8 7 6อ้าว 5 4 3 2 1 0อ่ะ โอ้ อ้าว เพื่อนโดนขัง 8 คนโดนจับนะ เราต้องหากุญแจนะ สีแดงไปช่วยทุกคน แป๊บนึง แล้วเราก็ต้องหนีไอ้แมวกับหมาเลยใช่ไหม เอ๊ะ เฮ้ย ซ่อนได้ด้วย เฮ้ย แมวมา แมวมาอยู่ ซ่อน ซ่อน แมวไม่เอา เฮ้ย กุญแจสีแดง ก็คือเราต้องหลบในนี้ แล้วก็แอบหยิบงั้นเหรอ โอ้ยเป็นแผนที่ดี แป๊บนึง แมว มันอยู่งั้น ต้องให้แมวเดินมา มีคนเจอกุญแจแล้ว อุ๊ย หมามา ต้องให้หมามาใกล้ๆแล้วแอบจิก เอ้า เพื่อนหยิบมาได้ง่ายงั้นเลยเหรอ เราลองมาตรงนี้ดูนะ มีใครมาไหม เราว่าเรากลับไปก่อนดีกว่า เฮ้ย อ้าว มาแล้ว หาย เดินไปอยู่ เราดูลาดเรา เสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆอ่ะ อยู่ด้านหลัง หรือเปล่า เพื่อนอยู่ข้างในช่วยได้หลายคนแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้า เรียบร้อย อุ้ยเฮ้ยแมวหัวงั้น เราคานอยู่ เอ้า เพื่อนฮิว โอเคกลับมาแล้ว ตอนนี้มีคนช่วยได้เยอะแล้วนะ ห้องนี้ไม่เคยเข้าอ่ะ ฮิวให้เพื่อนก่อน อ้าว คุณชิบะ ให้ชิบะเดินออกไปก่อน เพื่อนโดนแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนอ่ะหยิบกุญแจไปเยอะมาก แต่เราจะเป็นคนช่วยเพื่อนเอง ฮิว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  ฮิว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  โอเค อุ๊ย แมวมา โอเค หลบกัน กุญแจไม่ได้ติดอยู่ที่หลังแมวแล้วนะ แมวกับหมาเขามีเพื่อนหยิบไปแล้ว เราอยู่ตรงนี้ไปก่อน แมวออกไปยัง แมวออกไปแล้ว อุ๊ย เลื่อนกล้วย ใครวางกล้วยเนี่ย เอ๊ะ กุญแจ กระโดด อ๋อ โอ้ไม่นะ เพื่อนช่วยเราที เรากลายเป็นตัว ข้าวเกรียบกุ้งแล้วอะ เพื่อนได้กุญแจแล้ว ฮิวให้เราหน่อย ช่วยเราหน่อย โอเค เพื่อนช่วยไปแล้วเนาะ เฮ้ย หมามา เออ เอ้า เมื่อกี้เราไม่ได้ซ่อนนี่ ให้หมาไม่ทำเราอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ฮะเฮ้เฮ้เฮ้ หมาลื่นกล้วย ดูก่อน น่าจะคาอยู่ในห้องนี้เหรอ หมาชอบเข้ามาในห้องนี้นะ เพื่อนลื่นกล้วย เอ๊ะ ดูซิได้กี่คนแล้ว ยังมีคนที่ยังไม่ได้อีก นิดนึง ฝั่งนี้ได้หมดแล้ว เฮ้ย แมว เออ หากุญแจไม่เจอ แมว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  แมวแมวลิ้นกล้วย แมวหาเหรอ ถ้าเหมือนแมวหัวเราะ แป๊บนั้นเราว่า ทางซ้ายต้องมี มันต้องมีกุญแจแล้วแหละเนาะ มีกุญแจไหม มีตู้ โอเค โห ห้องนี้ตู้เต็มเลย เริ่มหลงทางแล้วเนี่ย อ๋อ ห้องนี้คือทางซ้าย ทางเข้าห้อง กุญแจ ที่อยู่ด้านหลัง โอ้ยหนูมืนอ่ะ เหมือนห้อง แป๊บนึงนะ ประตูนี้ค่อยเข้าแล้ว เข้าห้องนี้บ้าง เฮ้ย ห้องครัว ตู้อยู่ไหน เย้ ช่วยทุกคนได้แล้ว ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮ้ย
ไม่ต่อ